อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม กราบสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลนะครับเด้อ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากช่องใบปอฟาร์มที่มาเอานำมาฝากพี่น้องครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้อง พาพี่น้องมาหาควายตัวงามๆราคาถูกๆไปเลี้ยงครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับความน้องเอคือเก่าครับผม วันนี้มาเมืองว่าน้องเอสิมีควายตัวงามๆราคาถูกๆมาฝากพี่น้องเจ้าตัวครับ บ่บอกหลายยายห้างพี่น้องมาพบกับน้องเอกันเลยครับผม สวัสดีครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีมาฝากพี่น้องเจ้าตัวครับน้องเอวันนี้
วันนี้มีมาฝากซี่โตครับผม
สี่ตัวแล้วครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องท่านใดกำลัง มองหาควายไปเลี้ยง อ่าเพื่อที่เอาไปต่อยอดต่อทุน หรือว่าท่านใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว อยากได้ควายไปเลี้ยงกะ ลองเมืองพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆมื้อนี้สี่ตัวดีเอ
ซี่โตครับผม
เอาสี่ตัวเอาบ่บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้องรายละเอียดตัวแรกกันเลยครับผม
ตัวแรกแม่ลูกครับผม แม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ครับผมแม่สูงไว้สามเก้าครับผม
อืมแม่สูงร้อยสามสิบเก้าพี่น้อง
ครับผม
โอ้เป็นควายอ่างไงเลยพี่น้องเด้อ
อ่างไงครับผม
ลูกตัวผู้
ครับผม
ลูกตัวไหนกันตรงนี้นี่
ตัวนี้เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดครับผม
ตัวนี้เป็นลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดเนาะ
แม่นครับแต่เอกสารหาบ่พอครับผม
เป็นลูก อ๋อเอกสารหาบ่เห็นเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดลูกเพิ่นได้จักเดือนลองเอนี่
ได้ สองเดือนครับผม
ผมก็ได้สองเดือนเนาะโอ้งามนะพี่น้อง
ครับผม อัตลักษณ์บักดีเลยครับผม
คนน่ะพี่น้องเมืองเอารถ ปาดคนเห็นไอ้เพิ่น เป็นลูกตัวผู้
ครับผม
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ก็เอ
ร้อยสามเก้าครับผม
ร้อยสามเก้าเนาะเปิดไปได้ไปในเอคุณนี่
คู่นี้เปิดไว้หาหมื่นหาครับผม
ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง น้องเอเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง
ครับผม
เมืองเอารถแม่เพิ่นน่ะ
เป็นควาย
หน้าตาดีพี่น้อง
ครับผม
ไว้อ่างไงพี่น้องเมืองเอารถเพิ่นน่ะปาดอัตลักษณ์เพิ่น อ่า
อย่างไงครับแต่ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงครับเพิ่นออกลูกมาไหมครับผม
ดูยังกินนมอยู่เนาะเอ๋เนาะ
ครับผมแต่อ่างไงครับผมตัวนี้
เป็นควายที่อ่างไงได้อพี่น้องเด้อ
อ่างไงตัวสดครับผม
อ่างบักใหญ่เลยพี่น้อง
ครับผม
ได้ลูกมาจากตัวแล้วเอ๋
ลูกก็ ประมาณบ่เกินสองลูกครับผม
ลูกสองตัว
ครับผม
ตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม
อ่าเดี๋ยวผมก็ได้ลูกสองตัวได้พี่น้องเป็นควายที่ สดดีพี่น้องอนาคตไกลครับผม มึงเอาโดด <coughs> น้ำนมดีแล้วพี่น้องควายตัวนี้ ทรงลูกขนาดเลย มึงลูกเพิ่นป้าพี่น้อง
ขาขาวบักคักเลยครับอัตลักษณ์
คนน่ะ อัตลักษณ์เด่นเลยเนาะ
ครับผม
ใหญ่มานี่ ห่วย
อัตลักษณ์บักเด่นเลยเหรอครับคุณนะ
สิคักอยู่เลยพี่น้องมึงพุ่นน่ะป้าด ถึงได้สองเดือนนะพี่น้องเด้อ ห้าห้าหมื่นห้าหมื่นห้าดิ
ครับหาหมื่นห้าพันบาทครับผม
ห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง เป็นแม่ บอกที่ หน้าตาดีใส่ได้เลยพี่น้องเมืองรถพุ่นอ่ะ
ครับผม
บงเขางามพี่น้อง คน ทางเขาดีพี่น้องหน้าตาดี อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับผม
แข้งขาดีนะเย็นเนาะ
แข้งขาดีครับผม
แข้งขาดีเรียบโบโกโบคีแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาพี่น้องเมืองเอา พุ่นนะป๊าด เอาพี่น้องเอา งามงามพี่น้องงามตัวนี้ ขนาด เอาท่านใดกำลังมองหาแม่ลูกพี่น้องเป็นแม่ลูกผู้แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบเก้านั่นเองเนาะ
ครับผมเอาให้เพิ่นเมืองไทยเนี่ย
ได้ลูกมาสองตัวพี่น้องลูกเพิ่นนี่เป็นลูกไส้เจ้าบิ๊กเบิร์ดได้พี่น้องเมืองทางด้านท้ายเพิ่งพุ่นนะโอ้พี่น้อง
เมืองไทยเนี่ยครับเนี่ย ให้เพิ่นเมืองไทยเนี่ยเอา
เอา เอาพี่น้องเมืองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หางบักยาวครับผม
ถ่ายบักยางไงเด้อพี่น้องเด้อ เมืองหางเพิ่นพุ่นนะป๊าด หางเป็นพัวบักยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้หางยาวว่าเป็นหางมาพี่น้องเมืองไทยก็แทบไทยดีเด้อพี่น้องตัวนี้แต่ว่าเพิ่นอยากขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะเนาะ
ครับผม
เพิ่นอยากขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
เป็นกล้วยอ่างบักแง่นะครับเต็มมาบ่แม่นบ่น้อยครับแม่นี่
เมืองเอาเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องเอา ท่านใดกำลังมองหากติดต่อเพิ่นเข้ามาพี่น้องกับตัวนี้เป็นครูแม่ลูกพี่น้องลูกตัวผู้ลูกเพิ่งได้สองเดือน เพิ่นเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอาตัวไปครับสำหรับตัวนี้เมืองตัวต่อไปครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าพี่น้องมาเมืองตัวที่สองครับผมเลยดิ เอาดาเลียไปเลย
ตัวที่สองแม่แยกลูกครับผมผสมแล้วครับผม
เป็นแม่แยกลูกผสมแล้วเนาะ
ครับผม
สูงไหมเป็นไงเอตัวนี้
ตัวนี้สูงกว่าสี่สิบครับผม
โอ้สูงไหวสี่สิบแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผม
โอ้เป็นเขาทรงคาราบาวเนาะเอเนาะ
แม่นครับผม
เป็นสายเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวอะไรเอนี่ตัวนี้
ผสมได้ สามตัวครับผมสามต่อไปนี่แหละครับผม
ได้ลูกมาสามตัว ผสมแล้วมันมั้งครับ
แม่นครับผม
ผสมพอใดครับผม
ผสมกับเพชรลำโขงครับผม
นี่พี่น้องผสมกับเจ้าเพชรลำโขงอย่างดีเลยพี่น้องเด้อ
ได้ประมาณสี่เขาอาทิตย์นี่แหละครับผม
แต่อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ประมาณสี่เขาอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับผม
อ่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผสมเจ้าเพชรลำโขงมันสูงร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เป็นควาย ทรงเขาคาราบาวพี่น้อง
ครับผม
เมืองรถพุ่นนะว่าเป็นควายจะล้ำตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้ได้ไปไหนเอตัวนี้
นี่เปิดไว้สี่หมื่นพันบาทครับผม
สี่หมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับผม
พี่น้อง เอาพี่น้องเมืองเอาพี่น้อง เป็นแม่แยกลูกมาพี่น้อง
ครับผม
ผสมแล้ว
ผสมแล้วครับผม
ผสมเจ้าเพชรลำโขงนะพี่น้องเด้อได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ
ครับผม ครับผมประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม
เอ่อหนึ่งอาทิตย์พี่น้อง เป็นสูงร้อยสี่สิบ เป็นควายที่อ่างไงพี่น้อง
ครับผม
อ่างไงลำโตยาว โอ้ไงไงพี่น้องไง มึงในกล่องซ้ำนี่มึงตัวจริงนี่บักคักเลยพี่น้องบักยางไงเลยมึงเอาพี่น้องคนน่ะ ปาด พุ่นนะพี่น้อง สี่หมื่นเก้าที่
ครับสี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าพี่น้อง เอาท่านใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่พี่น้องว่าตัวนี้เนี่ยนำเลยครับผม เป็นควายที่หน้าตาดีนะพี่น้องเด้อเอา มึงหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
ครับ
คุณนะ ป๊าด เขาออกทรงคาราบาวพี่น้อง
ครับผม
อัตลักษณ์ชัดเจน
อัตลักษณ์ชัดเจนครับผม
มึงระบุตากระแต้มแก้มกระจับ คอสองอ่องนะเอ๋เนาะ
ครับคอสองอ่องครับผม
เอ่อถุงน่องขาวพี่น้อง กำไร เก้าหน้าหลังเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม
กำไรเก้าหน้าหลังเก็บเล็บงามเลยพี่น้องเด้อเก็บเล็บจิบเท่างามเล็บบ่โคบ่คี เอิกบักเผาใหญ่ๆ เป็นควายที่อ่างใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ เอา พี่น้อง พี่น้องมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เมืองไทยครับผม
เออ พุ่นน่ะ ปาด ถ่ายบักนาวตัดพี่น้อง กกหางไงพี่น้องผู้หางเงา แข้งขาดีพี่น้องตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะเอ๋เนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอา
รับประกันตำหนิครับผม
เอาพี่น้องมึงวงกว้างๆพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมึงในกล่องว่าใหญ่ซ้ำนี่ตัวจริงบักย่างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่บักคักเลยเอา ท่านใดกำลังมองหาแม่บอกพี่น้องตัวนี้เป็นแม่แยกลูกแต่ว่าผสมแล้วเพิ่นผสมมาแล้วเรียบร้อยนะเอ๋เนาะ
ครับผม ครับผสมเรียบร้อยครับผม
เออผสมเจ้าเพชรลำโขงมาแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง สูงร้อยสี่สิบพี่น้องตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ในราคา
ครับสุ
สี่หมื่นเก้าพันบาทมันบ่เอ๋
งานครับผมสี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี้เฮากะต่อรองกันได้อีกบ่ครับ
ได้ครับผมได้ครับผม
ต่อรองกันได้อีกเนาะ
ครับผม
เรื่องราคาโทรมาบอกน้ำเพิ่นได้อีกพี่น้อง เอาจบไปครับสำหรับตัวที่สองครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งตัวต่อไปครับตัวที่สาม เอารายละเอียดไปเลยเอ๋
ตัวนี้ แม่ตู้ครับผม สูงร้อยสี่สิบสองครับผม
เป็นแม่แม่ท้องมาครับแม่
ตัวนี้ผสมได้เดือนกว่าแล้วครับผม
แม่ผสมแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เป็นควายตู้ได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เออบ้านเฮาเอิ้นควายตู้ล่ะเป็นควาย
ครับผม
อิหยังก่อเอิ้นอิหยังก่อ ทรงเขาอุ้มบาท
แม่นครับผม
เป็นทรงเขาอุ้มบาทพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นควายตู้ล่ะ
อยู่น้ำ
เป็นสูงไรไปได้เอ๋
ร้อยสี่สองครับผม
โอ้ร้อยสี่สองเลยพี่น้องเด้อ
ทับตัวครับตัวนี้
โอ้ทับตัวมา
แม่นทับตัวอยู่บ้านนี่แหละครับผม
อืม เป็นพอทับรับจ้างอยู่บ้านนี่เนาะ
ครับแม่นครับผม
ได้ได้เดือนหนึ่งแล้วเจ๊
แม่นเดือนน้อยๆแล้วล่ะครับผม
อืมได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง เป็นแม่ผสมแล้วเด้อตัวนี้เด้อสูงร้อยสี่สองมาดิ
สูงร้อยสี่สองครับผม
เปิดไปได้ไปได้เอ็นี่
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทคือกันครับผม
สี่หมื่นเก้าพันบาทเพื่อนเนาะ
ครับผม
เป็นควายตู้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับตู้ย่างไงเลยแหละครับผม
เออ เป็นบ้านเขาเอิ้นควายตู้เนาะเนาะ
ครับผม
เป็นทรงเขาอุ้มบาทแต่ว่าเป็นควายตู้ที่มีลำตัวใหญ่พี่น้อง สูงร้อยสี่สอง
ครับผม
มึงเอาเลยพี่น้องพุ่นนะ เขาแข็งเขาว่านล่ะเอ็นี่
เขาแข็งครับผม
เขาแข็งไหมพี่น้องเป็นควายตู้เขาแข็ง
โยกไปใส่กับไปครับผม
มึงเอารถพี่น้องพุ่นนะ ปาดหายากเลยเนาะ
แม่นครับหายากเด้ครับผม
ของอนุรักษ์เด้อพี่น้องนี่ เป็นควายอนุรักษ์พี่น้อง
ครับ ลูกที่สองต่อไปนี่แหละครับผม
เออถ้าเป็นทางภาคกลางเพิ่นก็ อนุรักษ์ก็เด้อเอ๋เนาะจังซี่เนาะเออเป็นควายทรง
ครับผม
เอิ้นควายทรงโบราณ
ครับผม
เออควายทรงโบราณควาย หายากก็ได้พี่น้องควายทรงนี่พุ่นนะเป็นควายตู้ที่มีลำตัวใหญ่พี่น้อง สูงร้อยสี่สองผสมแล้วได้เดือนหนึ่ง
ครับเด็กอันหนึ่งครับผม
พุ่นนะพี่น้องป๊าด
ทับตัวอีกตั้งหากครับผม
อ่า ทับตัวอย่างดีเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม มันอยู่น้ำโดนแล้วครับ
นะ โอ้
เลี้ยงเลี้ยงโดนแล้วครับตัวนี้
เออ มึงเอารถพี่น้องพุ่นนะเชื่องเชื่องพี่น้อง เป็นควาย ตู้เป็นควายโบราณทรง เขาอุ้มบาทเป็นควายอนุรักษ์พี่น้อง มึงเอารถพุ่นนะป๊าด ถ่ายไหม ถ่ายบักไงพี่น้อง แข้งขาดีเนาะเอ๋เนาะ
แข้งขาดีครับผม
แข้งขาดีเรียบบ่ครบบ่ขี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ควายนี่ บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิจักหม่องเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายที่ หน้าตาดีเลยล่ะเออนี่ล่ะควายไทยของแท้พี่น้องนี่
ครับผม
นี่ล่ะควายไทยพี่น้อง
กินหญ้าบ่ต้องห่วงครับผม
เออมึงเราพี่น้องพุ่นน่ะปากบักใหญ่ไหม เอิกบักพร้าวใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะ ถุงน่องขาวกำไรเก่าหน้าหลังพี่น้อง เล็บดีแข้งขาดีพี่น้องลำตัวใหญ่ยาว เปิดไปสี่หมื่นเก้าที
ครับเปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับผม
เปิดมันโอ้เปิดไปสี่หมื่นเก้าแล้วพี่น้องเด้อเอาท่านใดกำลังมองหากะติดต่อกับมาพี่น้องควายทรงหายากควายทรงนี่เออ ทรงอนุรักษ์แล้วเป็นควายทรงโบราณเป็นควายตู้วงเขาอุ้มบาทพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ในราคา สี่หมื่นเก้าพันบาทพี่น้องผสมแล้ว เอาพี่น้องเอา จบไปครับสำหรับตัวที่สามครับมาเมืองตัวต่อไปครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องมาเมืองตัวต่อไปครับบัดนี้ตัวที่สี่ตัวสุดท้ายได้เนาะ
ครับตัวสุดท้ายครับผม
อ่าตัวสุดท้ายตัวที่สี่แล้วพี่น้องอะไรละเอียดเลย
ตัวนี้เป็นแม่ลูกผูครับผม
เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม เป็นแม่ลูกลูกตัวผูครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
มึงลูกเพิ่นโอ้ยลูกเพิ่นทีนี้ว่าท่านเนาะพุ่นน่ะ ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วเอ้นี่
ลูกได้ห้าเดือนครับผม
ลูกได้ห้าเดือนนะเอ๋เนาะ
ครับผม
ลูกตัวใดครับนี่
ลูกเก้าเจริญครับผม
โอ้ลูกเก่าเจริญนะพี่น้องขอมึงนะครับ เอาเอาไปทางไหนล่ะเอา เอาพี่น้องเป็นลูกเก่าเจริญพี่น้องได้ห้าเดือน
ครับผม
โอ้ผิวดีๆนะพี่น้องเลี้ยงหุยๆใช่ไหม ป้าเป็น ควายน้อยที่รูปหล่อได้อพี่น้องเด้อ เออ คนน่ะ หน้าตาดีเลยพี่น้อง ได้ห้าเดือนดี
ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือน เอาพี่น้องมึงเอาเป็นลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อลูกไส้เก่าเจริญครับ เอาบัดนี้มาเมืองแม่บัดนี้ แม่เป็นสูงไรเป็นไรเอนี่
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับผม
แม่โอ้แม่สูงร้อยสี่เอ็ดครับนี่
ครับผม
เอาคือตัวใหญ่เถอะครับ
ใหญ่บักคักเลยครับผม้
โอ ตัวบักยางใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
คุณนะ ครับผม
เป็นควายที่ใหญ่ใหญ่มากเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนี่บ่น่าเสียพี่น้อง
ครับ
เอาพี่น้องเมืองเอาขนาดเมืองในกล่องกระซ้ำนี่พี่น้องมาเมืองตัวจริงตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนาที
แม่นครับผม
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดแม่กับลูกคู่นี้เขาเปิดไปหลายไปได้เอ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
มีพี่น้องเป็นลูกไซเก่าเจริญนะพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นลูกไซเก่าเจริญนะครับพี่น้อง ได้หาเดือนนะเอ
ครับผม
ได้หาเดือนพี่น้องเปิดไปหกหมื่นเก้าดิ
แม่นครับผม
นี่พี่น้อง หกหมื่นเก้าพันบาทราคานี่ถือว่าคุ้มค่าสุดๆพี่น้อง
ครับผมมาถ่ายทางหน้าให้เพิ่นเบิ่งได้
เอา พี่น้องเมืองเอา เพิ่นได้ลูกไว้จะตัวเลย
สามตัวครับผม
ได้ลูกมาสามตัวเนาะ
แม่นครับผม
สามตัวตัวตัวนี้แมันบ่
แม่นครับผม
เออสามตัวแล้วพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเพิ่นผสมไหมครับนี่
เป็นสัตว์แล้วครับกำลังสีผสมครับผม
เป็นสัตว์แล้วเนาะ
แม่นครับผม
เป็นสัตว์แล้วเด้อพี่น้องความผสมเลย
ครับพร้อมผสมครับผม
ป้าพี่น้องเอาไปใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดเอาไปใส่พอยังไงได้เลยเมืองอรดเป็นแม่บอกที่
ครับผม
ใหญ่มากพี่น้อง เมืองหน้าตาวงเขาพี่น้องพุ่นน่ะ ปาด
ครับ ยังไงอะครับผม
หน้าตาไหม อัตลักษณ์ชัดมากเลยพี่น้องเอาพี่น้องเมืองเอาตาแต้มแก้มจ้ำคอมีอ่องพี่น้อง ถุงน่องขาวเมืองอรดพุ่นน่ะ กำไรเก่าหน้าหลังพี่น้อง เล็บบ่ขบบ่ขี้เลยเนาะ
เดี๋ยวบ่ขมบ่ชีครับผม
เออจีบเล็บจีบเท้างามนะพี่น้องเด้อเล็บบ่ขบบ่ขี้เอิกบักพร้าวย่อนย่อนพี่น้อง เมืองอรดพุ่นน่ะ สันปลาคอคว้าปลาเข็งพี่น้องพุ่นน่ะปาด ใหญ่บักคักไหมพี่น้องเอาพี่น้องเมืองเอา เอามาเมืองด่านไทย มีตำหนิบ่ครับพี่เอ
ตัวนี้ก็สิมีไฟหางสั่นหน่อยนึงครับผม
เป็นหางบางๆเนาะ
แม่นครับผม
เป็นหางบางจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นควายที่ ไทยใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ
ครับผม
ป๊าดพี่น้องเอาพี่น้องเมืองเอาพี่น้อง พุ่นน่ะ แต่ว่าหางเพิ่นอยากบางๆจักหน่อยนะเอ๋เนาะ
ครับผม
บ่แม่นนั่นนะพี่น้องหางบางนะพี่น้องเด้อหางบางๆจักหน่อย แต่ว่าบ่มีดอกมีหยังเด้เนาะ
ผมรับประกันครับผม
ครับรับ รับประกันเลย
รับประกันหางดอกครับผม
รับประกันหางดอกเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันตำนี้สากลเลยน้องเยว่า แต่ว่าโอ้เป็นควายที่อ่างใหญ่พี่น้องยาวใหญ่ หกหมื่นเก้าดี
ผมเอาครับผม
แม่นหกหมื่นเก้าพี่น้องเอา นี่แล้วท่านใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่พี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นลูกชัดไฟเก่าเจริญพี่น้องอายุได้หาเดือน แม่เป็นสัตว์พร้อมผสมพี่น้อง พี่น้องมักตัวใดเอาไปใส่เลยเด้อเนาะ
ครับผม
ราคานี่เขายังต่อรองได้กี่บ่ครับผม
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้อง ท่านใด
ต่อรองได้ทุกตัวครับผม
ต่อรองได้ทุกตัว
ส่งฟรีภาคอีสานพร้อมครับผม
ส่งฟรีภาคอีสานพร้อมโปรโมชั่น
โปรโมชั่นคือเก่าครับผม
เต็มที่เอาพ
แม่นคีรับผม
่น้องเอาท่านใดกำลังมองหาควายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิเป็นแม่ลูกหรือว่าเป็นแม่ผสมแล้วพี่น้อง
ครับผม
อ่า มีทุกร้อย
มีถูกร้อยครับผม
มีทุกแบบ อ่าท่านใดกำลังมองหากติดต่อน้องเอเข้ามาเอาฝากเบอร์โทรไว้ในเอ
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
สามเจ็ดสี่หนึ่งครับผม
สามเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่น้องเด้อ ท่านใดอยากวิดีโอคอลเมืองตัวเมืองตัวใหม่ก็ทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามาอีกเทื่อนึง
ครับผม
หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอก ก็มาเมืองได้ที่บ้านท่าประไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ บ้านเพิ่นอยู่บ่ไกลพี่น้อง
อยู่ว่าไกลครับผม
เออเลยแต่บ้านแดงมาหน่อยหนึ่งติดถนนดำเลยนะเนาะ
แม่นครับผมติดถนนดำครับผม
ติดถนนดำเลยพี่น้องทางออกทางเข้าสะดวกเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดอยากมาเยี่ยมชมคอกเพิ่นอยากมาเมืองควายที่คอกเพิ่นก็มีอยู่หลายอยู่เนาะ
ครับผม มีหลายครับในคอกก็มีอีกครับผม
เอออยู่ใน คอกก็มีอีกหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใด หรือว่าสนใจตัวใดก็มาเมืองที่นาคอกได้ หรือว่าเมืองชีพแล้ว มักตัวใดสนใจตัวใดก็ติดต่อน้องเอมา เออเรื่องราคา คุยกันได้ทุกตัว
คุยกันได้ทุกตัวครับผม
คุยกันได้ทุกตัวเลยพี่น้องเด้อส่งหอดบ้านหอดซองคือเก่าพี่น้องเอามื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องสี่ตัวครับพี่น้องครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็ติดต่อน้องเอครับมาเมือง เอามื้อนี้ก็ บ่มีหยังไรพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ